สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริมาพรนาสพัฒน์ค่ะ นิสิตหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตรุ่นที่สิบเจ็ดค่ะ วันนี้ก็มารับรางวัลวิทยานิพนธ์ดีเด่นรางวัลที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับในการทำวิทยานิพนธ์ครั้งนี้นะคะ ก็ได้ประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากทางคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการทำงานนะคะ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ อยู่ที่กลุ่มงานพัฒนายุทธศาสตร์สาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งในการทำวิทยานิพนธ์ครั้งนี้นะคะ ได้นำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดขยายผลเพื่อพัฒนาการดำเนินงานนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่สนใจ ให้เข้ามาเรียนหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ มหาบัณฑิตนะคะ ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ มีสิ่งดีๆให้น้องๆทุกคนเข้ามาเรียนรู้ซึ่งปัจจุบันนะคะ ก็ได้เรียนต่อในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตอยู่ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ